สวัสดีครับ Tools Time Review ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของ Wera นะครับ เจ้าตัว KK20 นะครับ ตัวนี้เป็น รุ่น Tool Finder 1 นะครับ ซึ่ง ในซีรีส์ของ KK หรือว่าไอตัว Kraftform Kompakt เขามันมีหลายรุ่นมากนะครับ เฉพาะแค่รุ่นที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นไขควงนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ที่มันยืดได้นะครับ ซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็น telescopic นะครับ แล้วก็ที่หัวของเขาจะเป็น Rapidaptor นะครับ แค่เจ้าตัวรุ่นแบบนี้แบบเดียวก็มี แตกออกไปอีกหลายรุ่นมากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ อาจจะมีผิดถูกบ้าง แต่ว่าเท่าที่เข้าใจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็น KK20 Tool Finder 1 นะครับ มันจะมี Tool Finder 2 ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นแพ็คที่ใหญ่กว่านี้นะครับ จะมีดอกเพิ่มเข้ามานอกเหนือจากดอกที่อยู่ในตัวของเขานะครับ จะมี เป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็จะมีดอกที่เป็นดอกรุ่นยาวมาให้ด้วยนะครับ อยู่ในกระเป๋าแยกเป็นอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้เป็น Tool Finder 1 นะครับ มีกระเป๋ามาให้แต่ไม่มีดอกยาวนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ ยังจะมีรุ่นที่เป็น KK20 ธรรมดาอีกนะครับ KK20 ธรรมดาก็จะ หน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าดอกเขานะครับจะเป็นดอกอีกแบบหนึ่งไม่มี ตัว color coding มาให้ แล้วก็มีรุ่นที่เป็น KK20 ธรรมดา แต่ว่ามีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็น Tool Finder ก็คือเป็น รุ่นแบบนี้เลย แต่ดอกไม่ได้มี color coding ให้นะครับ มีอีกอันนึงก็คือ KK25 นะครับ KK25 ก็จะเป็น เหมือนแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาแบบนี้เลย มีกระเป๋ากับไม่มีกระเป๋าก็ได้นะครับ แล้วก็ดอกข้างในก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นยังมีอีกอันนึงก็คือเป็น KK26 นะครับ KK26 ก็ จะมีดอกที่เป็นดอกสี่เหลี่ยมเพิ่มเข้ามานะครับ คือมันอาจจะเอาดอกบางดอกออกไปนะครับ แล้วก็ใส่ดอกที่เป็นสี่เหลี่ยมเพิ่มเข้ามา ซึ่ง เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเลือกนะครับ ให้ตรงกับงานที่เราใช้ได้นะครับ จริงๆตัวนี้ผม ไม่ค่อยได้ใช้ก็คือตัว Pozidriv นะครับ จริงๆก็มีบ้างนะครับ ก็เลยเลือกเป็นตัวนี้แล้วก็มี color coding มาให้ก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นเอาเป็นรุ่น KK20 ดีกว่านะครับ มีอีกอันนึงนะครับก็คือ KK28 นะครับ KK28 ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ telescopic เหมือนกันนะครับ แต่ที่หัวไม่ใช่ Rapidaptor นะครับ จะเป็นรุ่นที่เป็น magnetic นะครับ คือเป็นหัวดุดแม่เหล็กธรรมดานะครับ รุ่นนั้นก็จะถูกลงมาอีกนะครับ ก็ ลอง ไปศึกษาดูนะครับว่าชอบเป็นแบบรุ่นไหนนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น KK20 นะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกก็คือมันจะมี color coding นะครับของเจ้าตัวดอกมาให้นะครับ โดยที่ดอกที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ยจะมี 6 ดอกนะครับ อันนี้เขาจะบอกว่ามันจะมีตัว ที่เป็น Phillips นะครับ หรือหัวแฉกนะครับ แล้วก็มี Pozidriv นะครับ มีตัว Torx นะครับ หรือว่าประแจดาวนะครับ แล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ปากแบนนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีรูปของของนะครับข้างในนะครับ ก็คือจะมีด้ามนะครับ มีตัว ไอ้ที่จับดอกที่ยืดได้ แล้วก็หัวเป็น Rapidapter นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่าข้างในมีหัวอะไรบ้างที่แยกเป็นละเอียดกว่ารูปนะครับ นั่นก็คือตัวปากแบนนะครับ ซึ่งปากแบนที่เขาให้มาเป็น 5.5 มิลนะครับ ก็ขนาดมันก็จะกลางๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ขัน terminal ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ใหญ่ไปสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น terminal พวก ดิจิตอล I/O เล็กๆนะครับ อาจจะต้องหารุ่นที่เล็กกว่านี้นะครับ ประแจ Torx นะครับ หรือประแจดาวตัวนี้ให้มาเป็น T25 นะครับ ก็เป็นตัวที่ใช้บ่อยนะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นตัว Phillips นะครับ ซึ่งตัว Phillips ตัวนี้ให้มาเบอร์ 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็ Pozidriv ก็ให้เป็น 1 กับ 2 เหมือนกันนะครับ กล่องภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ไอตัว ที่ใส่บิตเขาสามารถใช้กับพวกสว่านได้นะครับ นี่นะครับ Hand and Machine ก็คือใช้ได้ทั้งเป็นแบบ มือขันก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเสียบเข้ากับ Power Tool ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขียน Take it easy นะครับ Tool Finder ก็อย่างที่บอกคือมี color coding นะครับ ด้านหน้าก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่าเป็น 7 piece นะครับ Tool Finder 1 มีหัวแบบไหนบ้างนะครับ ใช้ได้ทั้ง hand machine นะครับ แล้วก็ Rapidapter ก็คือเป็นรุ่นที่ ใช้ง่ายนะครับ มือเดียวสามารถใส่เข้าแล้วก็ดึงออกได้นะครับ แล้วก็เป็น Tool Finder เดี๋ยวเรามาดูกล่องข้างในกันนะครับ กล่องส่วนใหญ่ของ Wera จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มี pouch นะครับ หรือว่ากระเป๋าแถมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งกระเป๋าของเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือน ผ้าแคนวาสหรือว่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็มีความแข็งแรงนะครับ หลายๆหลายๆชิ้นของ Wera จะให้มาเป็นแบบนี้แล้วครับ แล้วก็จะมี Velcro มาให้นะครับ ด้านหลังสามารถใส่เป็น belt loop ได้นะครับ คล้องกับ เข็มขัดนะครับ แล้วก็ให้ตัว Velcro ยี่ห้อ Velcro มาเลยนะครับ ไว้ติดนะครับ กับสิ่งที่เราอยากจะไปติดกับกระเป๋าอย่างผมก็จะติดกับ เจ้าตัวกระเป๋าเครื่องมือไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถไปแปะได้เลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสติกเกอร์นะครับ ถ้าไม่มีนี่ ต้องรีบทวงนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะทำให้เราไขได้แรงขึ้นนะครับ 25% นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีพวกโบรชัวร์นะครับ ก็ลองไปอ่านกันดูนะครับ มี หลากหลายภาษานะครับ แล้วก็มีภาพนะครับ การใช้งานนะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้เราไปดูกันข้างในเลยนะครับ แต่ก็เขาก็ตั้งใจทำนะ มี เป็นรูปโบชัวมาให้ทำได้สวยงามด้วยนะครับ อันนี้ ก็น่าจะเป็นการใช้งานนะครับ ทนเท่าไหร่ กี่นิวตันอะไรอย่างนี้นะครับ ทำงาน มากกว่า 60 องศา เริ่มนิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ลองไปอ่านนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้อ่านพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ใช้ยับนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องแยกไปก่อนนะครับ คราวนี้มาดูเจ้าตัว Pulse นะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็น ไขควงนะครับ เจ้าตัว KK20 นะครับ นี่นะครับ กระเป๋าก็ สามารถใส่กับอย่างอื่นได้นะครับ ส่วนตัว น่าจะเก็บแยกไว้นะครับ โอเค เรามาดูที่ตัว เจ้าตัวไขควงกันนะครับ ก็อันขนาดกระชับมือนะครับ ด้ามค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูว่ามันใหญ่ประมาณไหนนะครับ ใครที่เคยมีชุดไขควงของเจ้าตัวนี้นะครับ เทียบขนาดด้ามนะครับ นี่นะครับ ใหญ่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นปากแบนนะครับ รุ่น กว้าง 8 มิลนะครับ แล้วก็ยาว 175 นะครับ หนา 1.2 นะครับ ด้ามใหญ่กำได้เต็มมือนะครับ ออกแรงได้เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นด้ามของเจ้าตัว KK20 นะครับ แทบจะเรียกได้ว่าเท่ากันเลยนะครับ อันนี้อาจจะใช้หนักไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ จับได้ถนัดมือนะครับ จริงๆเวร่าเป็นด้ามที่จับ แบบนี้ก็ถนัดนะครับ ถนัดมากด้วยนะครับ แบบนี้ก็ถนัดนะครับสำหรับคนที่มือเล็กนะครับ อาจจะรู้สึกว่าบริเวณตรงนี้นะครับ มันมากดมือนะครับ เนื่องจากว่ามือเรากำไม่ถึง ด้านล่างนะครับ ก็ให้ขยับมันขึ้นไปนิดนึง ก็จะสามารถจับได้ถนัดมากขึ้นนะครับ โดยส่วนตัวผมเป็นคนมือกลางๆนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป ก็พอจับได้ นะครับ สะดวกดีนะครับ คราวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เขาจะเป็น two composite นะครับ เป็น2 material นะครับ สีดำจะเป็นพลาสติกแข็ง ส่วนสีเขียวจะเป็นลักษณะเหมือนยางหนืดๆนะครับ เป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนโค้ดนะครับ ก็จะมีสกรีนไว้นะครับ ว่าเป็น 818/4/1 นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน 051000 เป็น serial หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็ A21 นะครับ อาจจะเป็นปีผลิตหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แล้วก็ที่ก้นของเขาก็จะมีปุ่มนะครับ เขาก็จะเขียนว่า press นะครับ หรือว่าให้กดลงนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดลงนะครับ เจ้าตัวนี้มันก็จะเด้งออกมานะครับ ข้างในก็จะเป็น บิตนะครับ ให้เราเลือกทั้งหมด 6 ตัวนะครับ อย่างที่บอกก็คือเขาให้มานะครับ เป็นปากแบนนะครับ แล้วก็มี color coding ด้วยนะครับ ว่า เป็นไซส์อะไรนะครับ ตัวนี้ 5.5 คูณ ความหนามัน 0.8 นะครับ ก็จะมี 5.5 ครับ นอกจาก color coding แล้วนะครับ เขาก็ยังจะมี เลขนะครับ สกรีนเป็นเหมือนรหัส part ของเขาไว้ด้วยนะครับ ก็คือตั้งใจทำนะครับ บิตของ Wera ทำมาค่อนข้างดีนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ เบอร์1สีแดงของเขาคือ ปากแฉกนะครับ ปากแฉกเบอร์1นะครับ Phillips เบอร์1นะครับ ส่วนตัว Pozidriv ของเขาจะแทนด้วยสีดำนะครับ นี่นะครับ ซึ่งก็มีรหัสเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ทุกตัวนะครับ T25 นะครับ ตัวนี้ประแจดาวนะครับ Torque 25 ก็มีเหมือนกันนะครับ มีรหัสบอกหมด ก็คือ สำหรับคนที่คุ้นเคยกับระบบของ เจ้า Wera อยู่แล้วก็คือเห็นสีแล้วเราก็จะสามารถหยิบออกมาใช้ได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องเล็งอะไรมาก โอ้สีดำ Pozidriv นะครับ หยิบได้เลยนะครับ การเก็บกลับไปก็คือแค่ดันเข้าไปนะครับ ซึ่งมันก็จะล็อก ดันสุดมันก็จะล็อกแล้วนะครับ ถามว่าถ้าเรากดตูดมันโดยบังเอิญมันจะเด้งไหมนะครับ ก็ตอบก็คือไม่เด้งนะครับ เราอาจจะ กดเอามือกดเพื่อช่วยบิดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เด้งออกนะครับ นี่นะครับ ต้องตั้งใจกดจริงๆนะครับ มันถึงจะเด้งออกได้นะครับ ซึ่งตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับ ตัว ด้ามมันเมื่อกดออกมาก็จะยึดอยู่กับด้ามหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรยืดออกมาแล้วไขนะครับ เนื่องจากมันอาจจะหักได้นะครับ เจ้าตัวนี้ตอนที่ยุบเข้าไปนะครับ มันจะมีร่องนะครับบริเวณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะไปเข้ากับตัว ร่องของด้ามที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคงทน ถ้าลองบิดหนักๆมันจะได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่เท่าที่ลองบิดดูคือ นิ่งมากนะครับ ไม่มีบิดนะครับ ก็คือล็อกได้ดีนะครับนะให้สามารถออกแรงบิดได้เต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าด้ามมันจะบิดหรือเด้งหรือหลุดออกมานะครับ นอกนั้นนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เขามีก็คือตัวนี้มันเป็น telescopic นะครับ telescopic ก็คือมันยืดได้นะครับ เมื่อเรากดตัวสีเขียวนะครับ กดลงแบบนี้นะครับ มันจะเด้งออกนี่นะครับ มันก็จะยาวขึ้นนะครับ สามารถเข้าถึงชิ้นงานที่มันอยู่ลึกได้นะครับ นี่นะครับ เราต้องการจะหดลงก็แค่กดนะครับ แล้วก็ดันลงนะครับ แล้วก็ปล่อย มันก็จะ ล็อกกลับที่เดิมแล้ว ซึ่งตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ ก็คือถ้าเราดึงลงแล้ว เราดึงให้สุดอีกทีนะครับ มันจะมีเสียงนะครับ นี่นะครับ เราสามารถที่จะดึงตัวนี้หลุดออกมาได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็เป็น E6 นะครับ ธรรมดาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถเอาไปใช้กับ Power Tool ได้นะครับ กลายเป็นหัวจับปลดเร็วด้วยนะครับ ก็ใช้ได้ค่อนข้าง เยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวเราลองหา ดอกอื่นๆมาลองใส่ในนี้ดูนะครับ ดอกที่ผมมีนะครับ ที่ถ้าใครจำได้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันแต่ไม่มีสปริงเด้งนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นดอกที่มีลักษณะเหมือนร่อง นะครับ ให้ล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ดูว่ามันใส่กันได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ดึงออกสุดนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กดสุดนะครับ แล้วดันลง ได้นะครับ ใส่ไปแล้วดูลักษณะเหมือน KK 25 เลยนะขอโทษทีครับ 28 นะครับ ก็คือเป็น รุ่นที่เป็นแม่เหล็กนะครับ แต่ว่าถ้าเราดึงขึ้นมันจะ นิดนึงนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือจะลงล็อก อันนี้จะขยับไม่ได้ละ นิ่งเลยนะครับ ถ้ากดสุดนะครับ แล้วเราพยายามกดมันจะเด้งขึ้นนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ เนื่องจากตัวมันสั้นนะครับ สปริงที่กดข้างล่างมันก็เลยกดได้น้อยนะครับ มันก็เลยเด้งได้แค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับความยาวได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แต่ยาวสุดก็จะได้แค่นี้นะครับ ถือว่าสะดวกนะครับ ถ้าใครมีดอกที่ เป็น bit holder ยาวๆนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้ เดี๋ยวผมจะลอง ตัวอื่นให้ดูบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าได้ไหมนะครับ ถ้าเป็นเหมือนพวกหัวจับดอกแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหัว Rapidaptor นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ผมว่าของ Rapidaptor เขานี่ก็ เรียกว่าต้นๆแล้วนะครับ ไม่เป็น2รองใครนะครับ ถ้าไม่นับ V5 Centrofix นะครับ เรามาลองอันอื่นกันบ้างนะครับ กล่องตัวนี้เดี๋ยว ไว้ผมจะมารีวิวเพิ่มให้ฟังนะครับของ DeWalt นะครับ ช่วงนี้หลายๆคนนะครับ เป็นกระแสนะครับ เอามันแต่งกล่องกันนะครับ เอาพวกบิดมาใส่นะครับ ก็ไว้เดี๋ยวมาคุยกัน เพิ่มเติมนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวลอง ดอกยาวนะครับ ในแบบต่างๆกันบ้างนะครับ นะ ก็ ตัวนี้ E6 แบบยาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น JIS นะครับ เดี๋ยวมาลองใส่กันดูนะครับเอาที่ E6 กันก่อน คือใส่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ <laughs> ว่ามันจะแปลกๆหน่อยนะครับมันจะเด้งๆนะครับเพราะว่า มันเข้าไปสุดเลยนะครับ มันจะ <laughs> ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับ ถ้าใส่แค่นี้นะไม่ดันสุดนะครับสามารถที่จะล็อกอยู่ขยับได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะกลายเป็น ไขควงธรรมดาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เรามาลอง JS กันบ้างนะครับ JS ก็ใส่ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นิ่งนิ่งกว่าด้วยนะครับ แจ๋วอยู่นะครับ นี่นะครับ โอ้เยี่ยมนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ใส่ดอกสั้นนะครับน่าจะจมลงไปเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าใส่ดอกได้หลากหลายมากๆนะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าถ้าเป็น C6 ก็ ใส่ได้เหมือนกันนะครับด้ามที่เป็นด้ามตันแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มาดูที่ตัวนี้กันนิดหนึ่งนะครับมันจะมีลักษณะการเขียนไว้ว่าโอเคกับ not okay นะครับหมายความว่าถ้าเราใส่ไปนะครับ อย่างนี้นะครับมันจะ ขึ้นว่า not okay อยู่นะครับก็คือมันจะไม่เด้งนะครับเราใส่ไม่สุดแต่ถ้าเรากดลงไปอีกสเต็ปหนึ่งนะครับ อันนี้คือจะล็อกแน่นนะครับ มันจะเขียนว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เหมือนมันยังล็อก แล้วมันจะมีขยับได้นะครับ ก็เขาให้กดแล้วก็ใส่ลงไปอีกล็อกหนึ่งตรงนี้จะเขียนว่าโอเคทันที ก็เป็นฟีเจอร์ที่ใส่ใจนะครับ ตั้งใจมากๆนะครับว่าอยากให้เราใส่เครื่องมือ ได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็การที่เราดันสุดลงไปนะครับ ก็จะทำให้สปริงมันทำงานได้นะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ บริเวณปลอกมันนะครับสามารถที่จะจับประคองบริเวณนี้แล้วหมุนฟรีได้นะครับ ทุกรุ่นของ Wera จะเป็นที่เป็น Rapidaptor นะครับ และบางรุ่นที่ไม่ใช่ Rapidaptor ก็สามารถหมุนปลอกแบบนี้ได้นะครับมันจะช่วยให้เรา สามารถที่จะไขนะครับแล้วก็จับแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนอย่างนี้ได้นะครับ ช่วยประคองนะครับ ทำงานได้ง่ายและสะดวกนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับก็คือหัวของ Wera ตัว Rapidaptor เนี่ยจับได้หมดนะครับ จับได้แทบทุกหัวเลยนะครับ JS อะไรก็จับได้หมดนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ อยากจะเอาไปใช้กับลูกบล็อกก็ได้นะครับบางคน เอาไว้ขันตัวล็อกนะครับเข็มขัด ล็อกท่อนะครับก็สามารถเอาเบอร์7นะครับแบบ JS นี้เข้ามาเสียบนะครับตัวนี้ก็สามารถ ขันเข็มขัดล็อกท่อได้นะครับ นี่นะครับหรืออยากจะใส่กับลูกบล็อกก็ สามารถที่จะไปหาตัวแปลงมาได้นะ อย่างเช่นนะอย่างเช่น หน้าตาแบบนี้นะครับแปลงอะแดปเตอร์นะครับ hex 1/4 เป็น 1/4 square นะครับก็สามารถใส่เข้าไป แล้วก็สามารถที่จะเอาลูกบล็อกใส่ตัวนี้ได้นะครับ นี่นะครับ สะดวกนะเป็นเรียกว่าเป็นไขควงอเนกประสงค์ตัวหนึ่งเลยนะครับ เด้งหายไปเลยนะครับ นี่นะครับ สนุกสนุกมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับใช้งานได้หลากหลาย ใครที่มีเครื่องมือหลากหลายแบบนะครับสามารถมาประยุกต์ใช้กับเจ้านูนี้ได้นะครับ โอ้ชอบนะครับจริงๆได้มานานมากแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้เอาไปใช้สักทีนะครับ แล้วก็เห็นถามมานะครับก็เลยเอา มันติดอยู่ในกระเป๋าด้วยนะครับที่ทำงานก็เลยยังไม่ได้เอากลับมานะครับ อันนี้ก็ตั้งใจเอากลับมารีวิวให้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ผมได้มาจากร้าน Tools Pro Thailand นะครับ อีกแล้วนะครับเจ้านี้ซื้อกันบ่อยมากนะครับ คนขายใจดีส่งไวนะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับในแอปส้มในแอปฟ้าอะไรมีหมดนะครับลองไปหาดูเดี๋ยวผมจะพยายามใส่ลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับราคาก็ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ร้านนะครับ ราคาอยู่ในเรทประมาณ 2,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับบวกลบนะครับอาจจะมีบวกนิดหน่อยกับลบนิดหน่อยนะครับหย่อน 2,000 1,900 1,000 อะไรแล้วแต่นะครับหรือใครได้จากโปรโมชั่นมาก็จะยิ่งถูกนะครับสามารถใช้คอยลดนู่นนี่นั่นนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มมากๆนะครับแบกไปตัวเดียวนะครับ นี่เพิ่มดอก อยากจะ customize ดอกเองก็สามารถทำได้นะครับผมไม่ค่อยได้ใช้ตัว Posi Drive ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอย่างอื่นไปนะครับ แต่ นะผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถเก็บตัวอะแดปเตอร์ที่ผมทำเด้งไปได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมหาให้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่กันว่ามันสามารถที่จะใส่ได้หรือเปล่านะครับ เจอแล้วนะครับ ปึ๊บ เอาออก1อันนะครับ มันใส่ได้แต่มันปิดไม่ได้นะครับน่าเสียดายนิดหนึ่งนะครับ คือถ้าสามารถที่จะใส่ไปแล้วปิดได้นะครับโอ้มันจะแจ๋วมากเลยนะครับแต่ไม่ได้นะครับ เนื่องจากช่องเขาทำมาค่อนข้างพอดีกับตัวของดอกมากๆนะครับ โอเค ก็น่าเสียดายไปนิดนึง ครับ ไม่มีเสียงนะครับ เก็บดอกแน่นอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้น่าจะ พอเห็นภาพนะครับว่ามัน มีความหลากหลายมากนะครับ ในการใช้งานประยุกต์ใช้ได้เยอะนะครับ ก็ใครที่กำลังตัดสินใจนะครับ ผมว่าตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับสำหรับ ไขควงที่เป็น ยืดได้นะครับ แล้วก็มีดอกที่เก็บอยู่ข้างในตัวนะครับ สร้าง คุณภาพมาดีนะครับ บิวมาแน่นหนาจับดูรู้เลยนะครับว่าเป็นคุณภาพจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็รบกวนกดไลค์นะครับ กด Subscribe ได้นะครับ หรืออยากแชร์ต่อก็สามารถทำได้นะครับ อยากพูดคุยนะครับ สามารถเขียนไว้ในคอมเมนต์ด้านใต้ อยากติอยากชมอะไร ได้หมดเลยนะครับ ก็จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ